โรงเรียนบ้านกะเกาะระโยง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต1 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 20 ถนนสุรินทร์เมืองลีน ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายเกรียงศักดิ์สุขชีพ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางพงรัตน์ถาวจัตุรัส จำนวนครูอาจารย์ทั้งหมด 30 คน จำนวนนักเรียน 511 คน เปิดสอนระดับอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีวิสัยทัศน์ว่า โรงเรียนบ้านกะเกาะระโยง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวิต รักสิ่งแวดล้อม พร้อมยึดมั่นประชาธิปไตย ภายใต้คำขวัญของโรงเรียนที่ว่า วิชาการดี กีฬาเด่น เน้นจรรยา พัฒนาสังคม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญา โลกัสมิง ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก อัตลักษณ์ของโรงเรียน แตรวงโรงเรียนเพื่อชุมชน เอกลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีนิสัยรักการออม พื้นที่ของโรงเรียนบ้านกะเกาะระโยง มี 22 ไร่ ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านคุณธรรมและจริยธรรม กิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ 1. มีการบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน โดยจัดแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงหมูหลุม การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงวัว การเลี้ยงปลา การทำนาเปรียบเทียบ การเผาถ่าน ขยะเป็นรายได้ จากการทำกิจกรรมหมุนเวียนสู่โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนและสหกรณ์โรงเรียนแบบครบวงจร 2. กิจกรรมวันพระพัฒนาคุณธรรม ซึ่งนักเรียนแต่ละช่วงชั้นจะทำบุญตักบาตรทุกวันพระตามวิถีชุมชนที่ปฏิบัติ 3. จัดกิจกรรมโรงเรียนสะอาดด้วยมือเรา โดยแบ่งเขตรับผิดชอบ ให้นักเรียนได้ช่วยเหลือกันทำความสะอาดร่วมกับกิจกรรมตาวิเศษ เพื่อสร้างความตระหนักและช่วยกันรับผิดชอบความสะอาดของโรงเรียน 4. กิจกรรมสมาธิเสริมปัญญา นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติตามแนวหลักไตรสิกขา ประกอบด้วย ศีล สมาธิ ปัญญา ด้วยการนั่งสมาธิก่อนเรียนในภาคเช้า กลางวัน และก่อนกลับบ้าน ช่วงละ 5 นาที เพื่อฝึกสมาธิ โดยเชื่อว่าการนั่งสมาธิเป็นการบริหารจิตนำไปสู่การพัฒนาปัญญาได้ 5. จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นักเรียนต้องอ่านหนังสือทุกวัน วันละ1หน้า นักเรียนมีการบันทึกการอ่านทุกคน ผลการพัฒนาสามารถแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านหนังสือไม่ออกได้ 6. นวัตกรรมพัฒนาปัญญา 7. กิจกรรมการออมทรัพย์ นักเรียนทุกคนมีการฝากออมเงินคนละอย่างน้อย 1 บาท 8. จัดกิจกรรมเผยแพร่ผลงานต่อชุมชน โดยจัด Open House และตลาดนัดพอเพียง 9. จัดกิจกรรมค่ายเป็นรูปแบบต่างๆ เช่น ค่ายธรรมะ ค่ายวิชาการ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงประภาพานหวังชอบค่ะ
ค่ายพัฒนาศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ การศึกษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และดิฉันเด็กหญิงวันเพ็ญเพิ่มฤทธิ์ค่ะ
ค่ายเด็กรุ่นใหม่ใฝ่ใจคุณธรรม
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ โรงเรียนบ้านกะเกาะระยงค่ะ
น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด นักเรียนได้ฝึกอาชีพที่หลากหลาย เช่น อาชีพช่างตัดผม อาชีพซ่อมคอมพิวเตอร์ เชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอนเรื่องภัยจากสารเสพติดและการจราจร เชิญทหารจากจังหวัดทหารบกสุรินทร์มาช่วยสอนเกี่ยวกับระเบียบแถว เชิญเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาสอนและปฏิบัติกิจกรรมค่ายหนูน้อยประหยัดไฟ มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน วันพระพัฒนาคุณธรรม กิจกรรมสมาธิเสริมปัญญา เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมแก่นักเรียน ช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาในการเรียน ได้จัดหาทุนการศึกษาให้ และนักเรียนที่มีปัญหาในการเรียนช้าไม่ทันเพื่อน ได้จัดห้องเรียน ICU เพื่อพัฒนาให้สามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น จากปีที่ผ่านมาเด็กที่มีปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ลดลงกว่า50%ของนักเรียนที่มีปัญหา ซึ่งการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนยังคงดำเนินต่อไป และพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ด้านการพัฒนาบุคลากรครู ผู้บริหารและนักเรียน ได้ส่งเสริมให้ครูที่มีการพัฒนางานวิชาชีพ โดยให้ครูเข้ารับการอบรม และพัฒนาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่โดยตลอด ผลทำให้ครูมีคุณภาพจนได้รับการประเมินวิทยาฐานะให้สูงขึ้น เป็นครูชำนาญการพิเศษจำนวน 17 คน และได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ดังนี้ ระดับประเทศ ผู้บริหารโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้มีคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น ปี 2552 จากกรมการศาสนา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับเหรียญทอง การแข่งขันการแสดงมายากล ปี 2553 ถึง 2555 รางวัลเหรียญทอง โครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปี 2555 รางวัลระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา 2555 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันแปรรูปอาหาร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปี 2555 ระดับจังหวัด ผ่านการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทอง ปีพุทธศักราช 2555 จากโรงพยาบาลสุรินทร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนส่งเสริมนิสัยรักการอ่านยอดเยี่ยม ปีพุทธศักราช 2555 จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ รางวัลระดับเหรียญเงิน การประกวดนวัตกรรมผู้บริหาร การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และทักษะในศตวรรษที่ 21 ชื่อ นวัตกรรม วันพระพัฒนาคุณธรรม ปีพุทธศักราช 2556 รางวัลระดับดี ผลงานวิจัยเรื่อง รายงานวิจัยนวัตกรรมการพัฒนาปัญญา ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านกะเกาะระโยง ประจำปีการศึกษา 2554 รางวัลระดับดี รายงานวิจัยเรื่อง กิจกรรมโรงเรียนสะอาดด้วยมือเรา ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านกะเกาะระโยง ปีการศึกษา 2554 ด้านการมีส่วนร่วมกับชุมชน ในการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ในกิจกรรมการออมทรัพย์ได้ให้ความร่วมมือกับสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินสุรินทร์จำกัด ในการนำเงินที่ได้จากการออมทรัพย์ไปฝาก โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการจากมูลนิธิการศึกษาเพื่อการพัฒนา EDF จำนวน 50,000 บาท และนอกจากนี้ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ในเรื่องผลการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านจำนวน 100,000 บาท จากผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษา จากสมศ.รอบ 3 เมื่อปี 2555 ผลแห่งความดี ความพยายาม ความตั้งใจของคณะครู ผู้บริหารและชุมชน เห็นสมควรได้รับการยกย่อง และส่งเสริมให้ได้รับรางวัลแห่งความดี เป็นโรงเรียนดีเด่น ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ของธนาคารออมสินเป็นอย่างยิ่ง